สวัสดีค่ะก่อนอายิหวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กระตังขายอะไรคะ
กับข้า
ขายกับข้าวอะไรคะ
ว มีเอากามีกาเป๋า
เอาอันนั้นออกจากปากก่อนค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีรถ มีหมา
อ้าว แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ ขายอะไรคะ
มีไก่ มีขนมจีบ มี
อ้าว ขายอะไรอีกคะ
แล้วก็มีข้าวโพดปิ้ง แล้วก็มี รถแมคโครแล้วก็มีเลมอน
กระตังขายอะไร ขายได้เท่าไหร่ละคะ
20
ขายได้20 บาท แล้วยี่หวาล่ะคะ ขายอะไร
ยังไม่มีคนมาซื้อเลยค่ะ
ยังไม่มีคนมาซื้ออีกเหรอคะ
พี่ตังไปหมดแล้ว
ตังไปหมดแล้วยี่หวาไปนั่งข้างๆพี่ตังมา
ไปซื้อกับมา
มาซื้อก่อนมาซื้อไปเป็นผู้ซื้อก่อนอะซื้ออะไรคะยี่หวาซื้อให้พี่ตังหน่อย
ใคร ไอติมหนึ่งค่ะ
ซื้ออะไรบ้างนั่งดีๆ นั่งซื้อดีๆ
ขอบคุณค่ะ เอาอะไรดีคะ ขอเอาขนมเค้กหนึ่งค่ะ รอฉันแป๊บนะ
อ้าวจะไปร้านตัวเองแล้วเหรอคะ
รอฉันแป๊บฉันมาเก็บก่อน ขอบคุณค่ะ เอากระเป๋าหนึ่งค่ะ อ๋อกระเป๋านี่ของฉันค่ะฉันเอาใส่ของฉันค่ะ เอามาขายทำไมคะ เอาใส่แล้วด้วยคะเอาวางไว้เลยค่ะ
ก็ฉัน
งั้นเอาสีน้ำหนึ่งค่ะเพราะลูกฉันชอบเล่นใหม่ สีน้ำเอามาโชว์เฉยๆค่ะ เอากบหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกระตังกระตังบ๊ายบายก่อน